โอเคอา皆さん練習を見てみてくださいอันนี้นะคะจะเป็นเรื่องของการบอกทางแล้วมันจะขั้นตอนมันจะมากกว่าเมื่อกี้นิดนึงเมื่อกี้เป็นการบอกทางคือถามว่ากลับยังไงใช่ไหมคะเขาก็จะบอกเป็นขั้นตอนมาว่าขึ้นอะไรก่อนแล้วไปต่ออะไรแล้วก็ลงอะไรคราวนี้เป็นการบอกเส้นทาง ว่าต้องเลี้ยวซ้ายตรงไปอะไรยังไงเนาะทีนี้เราลองดูซิว่าเราจะแต่งยังไงนะคะ อ่านจะมีมี pattern มาให้ประมาณนี้เราเราเอาคำไปเติม นะคะ เดี๋ยวเรียกชื่อละกันเดี๋ยวเซให้ใครตอบดี อ่ะให้ ฟุกที่เพิ่งเข้ามาใหม่แล้วกัน ฟุกนะคะฟุกเป็น A แล้วกัน A ไม่ยากเนาะลูกเอาสถานที่มาใส่ตรงนี้ได้เลยทีนี้อ่าเดี๋ยวซี ลูกศรให้ลูกศรเป็นเป็น B นะคะลูกศร ลูกศรเป็น B คนแรกแล้วก็ เอโต บิว บิว มิว อ่ะแล้วก็สุดท้าย จริงๆขอบคุณเนี่ยฟุกอีกรอบหนึ่งเพราะฟุกเป็นคนถามนะคะอ่ะข้อนี้ช่วยกันสิคะอ่ะฟุกซังอิเต話してみてください A すみませんが
พูดเลยเหรอครับ
ใช่จะพูดเลย
เอ้ยมา
<laughs>
อา ซูมิมาเซ็นกา
อ่ะฮะ
ยู ยูบิ ยูบิงเคียวเคียวคุ
ปิงเคีย
อายูบิงเคียวคุวะ โดคุ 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 เดสกะ
อ่ายูบิงคิวคือว่าโดโคเดสกะไอ้ลูกศรสร้าง
郵便局ですか？え
อืม
まっすぐ行って。
อ่ามาสึกุอิเตะแล้วก็อะไรต่อลูก
อืม อืม
เห็นไหมมาสึกุอิเตะตรงไปก่อนใช่ไหมทีเนี้ยเราจะเลี้ยวใช่ไหมเลี้ยว
บอก
ในตำแหน่งที่เท่าไหร่คะอันนี้เป็นแยกไฟแดงที่หนึ่งอันนี้ไฟแดงที่สองเขาเลี้ยวไฟแดงที่เท่าไหร่
สองค่ะ
อ่าคำว่าระดับที่สองนะคะเมื่อวานเซอธิบายคนที่เรียนเมื่อวานไปแล้วเนาะเราจะใช้คำว่าฟูตาสึเมะนะคะอันนี้จะเป็นลำดับที่สอง ฟูตาสึเมะ
สุตาสเมะ
เนาะ คำว่าไฟจราจรใช้คำว่าอะไรคะ
ชิงชิงโก
โก เก่งมากฟุตาสึเมะโนชิงโกโอชิงโกเขาใช้เขาเลี้ยวไปทางด้านไหนลูกชิงโก
ด้านขวาค่ะ
ขวาคืออะไรอ่ะเดี๋ยวให้บิวต่อชิงโกบิวสร้างด้านขวาลูก
เอ่อ 信号を右に
อ่ามิกินิ
曲がってください。
มากาเตะคุดาไซเก่งมากมิกินิมากาเตะจริงๆยังไม่ยังจบยังไม่จบนะเพราะเขาเดินต่ออีกนะเพราะว่าเลี้ยวขวาแล้วมันยังไม่ถึงอะสิลูกมิกินิมากาเตะแล้วเขาทำไงต่อคะคำว่าเดิน
เอ่อ 歩いて。
เก่งมากมากาเตะก็ใส่คำว่าช็อตโตไปนิดนึงแล้วกันเนาะเดินไปอีกนิดนึงช็อตโตก็คือเล็กน้อยช็อตโตอารุยเตะอารุยเตะคุดาไซอ่ะมิวจางสุดท้ายจ้ะ
郵便局は右にあります。
เก่งมากยูบิงเคียวขู่ว่าอ่ะเราดูเราเดินไปแล้วก็ดูว่าหน้าเราหันไปทางไหนแล้วก็ดูแขนนะว่าเราอยู่ด้านไหนของสถานที่นั้นก็คือด้านขวานะคะอ่ะฟุกคุ้งขอบคุณเพื่อนสิลูก
ครับ
อ่ะประโยคสุดท้าย
อ่าโดโดโมอาริกาโตโกไซมัส
อ่าいいですねありがとうございます
โกไซ
อ่าโอเคไซมาชิตะนะคะありがとうございましたอ่าโอเคอันนี้นะในทันเจมาโชเนี่ยมันจะยาวกว่านั้นนะสิลูกฉันเซขอขอข้ามไปหรือข้อนี้จะให้เซเฉลยด้วยไหมหรือให้ข้ามไปฮานาชิเตมิมาโชได้เลย
เลยด้วยก็ได้ครับ
เฉลยด้วยก็ดีเนาะเพราะมันมีอยู่ในมีไหมข้อนี้ในแบบฝึกหัดอ่างั้นเซเรียกชื่อละกันเนาะให้ช่วยกันนะคะอ่าให้สิริการเข้ามาหรือยังดูซิตองตองเข้ามาหรือยังลูกตองอะตองตองตองอะตองคือเซ admit แล้วนะเดี๋ยวให้ตองเข้ามาก่อนอ่าให้ตองให้ตองแล้วกันนะตองเป็นคนแรกแล้วก็ต่อด้วยเฟรมต่อด้วยแพรฟุกแล้วก็ตองอะตองเข้ามาแล้วลูกตองลูกตองเป็นคนแรกค่ะให้ตองพูดก่อนนะคะเอาคำว่ากิงโคมาใส่ตรงนี้อ่ะตองจางถามเลยค่ะすみませんが
すみませんか
อือหือ
เออคันจิตัวนี้อ่านไม่ออกค่ะเซ
กิงโคลูกกิงโค
กิงโควะโดเอ้ยโดโคโดโคเดสกะ
โดโค อ่ะいいですねอ่ะเฟรมคง เฟรมเข้ามายังอ่ะเจลืมดู เหมือนเห็นแวบๆเอายังไม่ได้เข้าออกเอาเฟรมยังไม่ได้เข้ามานี่ฉันฉันหลอนเหรอ <laughs> อ่ะงั้นให้ให้ฟุกเอ้ยไม่ใช่ฟุกฟุกอยู่คนนี้แล้วให้นุกนุกอ่ะนุกนุกตอบแทนเฟรมสินุกอ่ะนุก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 ตอบลูกนุก
ครับครับ
อ่าเอาคำว่ากิงโคลงมาลูกเป็นการทวนประโยคเมื่อกี้คนที่เป็น A เนี่ยเขาถามว่ากิงโคธนาคารเนี่ยไปทางไหนเราก็ทวนนิดนึงว่าเอาไปที่ไหนนะกิงโคอะไรลูก
เออ
อาเจลืมเปลี่ยนสีกิงโคกิงโคอะไรนุกยังเล่นกับหมาอยู่เหรอ
กิน this the เด
เอาใหม่เอาตั้งแต่แรกกิงโคเดสกา
ครับกิงโคเดสุกามัตสึกุ
อ่าตรงไปว่าไงนะนุกตรงไปมาอะไรนะ
เตะ เอ่อมัตสึมัตสึ
มาซึกุอ่ามาซึกุอิเตะอ่าแล้วยังไงต่อลูกเขาตรงไปเอ้ยเดี๋ยวนะเขายังไม่ตรงสิเอาใหม่เอาใหม่เซลบเซลืมเห็นลูกศรมันยังไม่ตรงอ่ะนุกเขาต้องข้ามถนนก่อนเห็นไหมเพราะว่าเขาใส่ลำดับมาให้อยู่เนาะนี่ตอนแรกข้ามถนนก่อนข้ามถนนว่าไงนะคะ
เอ่ออะไรนะครับ
นี่อะไรลูก คำว่าข้ามถนนมิจิโอ
มิมิจิโอฮะ
เออมิจิโออะไร
มัตมิจิโอเอ่อมัต
ว่า
สึกุฮะวาตะวาตะเตะครับ
วาตัส อ่าเก่งมากมิจิโอวาตาเตะข้ามถนนเสร็จแล้วต่อมาเขาทำอะไรต่อข้ามถนนแล้วเขาทำอะไรต่อ
เดินครับ
เออเดิน <laughs> ตรงไปคำว่าตรงไปเมื่อกี้เมื่อกี้ตรงไปเซบอกแล้ว
เดินตรง มัตสึกุ
มาซึกุอะไรคะ
มัตสึ เตะ
อ่ามาซึกุอิเตะเก่งมากทีนี้แพรลูกเขาเดินตรงไปแล้วในขั้นตอนที่สามเนี่ยเขาต้องไปเลี้ยวเลี้ยวหัวมุมที่เท่าไหร่เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้ห้าเลยอ่ะ <laughs> เลี้ยวหัวมุมที่ห้าว่าไงลูก
อืม นั่งรถไปเลยก็ได้นะอย่างนั้นอ่ะ
<laughs> นั่งรถไปเลยก็ได้เนาะไกลเหลือเกินอ่ะคำว่าห้าลูกเหมือนคำว่าห้าอ่านคืออีอะไรคะ
เออไปกันค่ะสิ เออโกเออ
อีซึสึ
อ๋ออ๋อ
เราจะใช้เป็นฮิโตสึ
ที่คือสื่อ อ๋อต้องเป็นลำดับ
ฟุตาสึมิสึโยสึแล้วก็อิซึสึเมะอิซึสึเมะโนะคราวนี้ไม่ใช่ชินโกละ
ที่คือ สื่อ
คำว่าหัวมุมลูกแพรเราคำว่าหัวมุมเราจะใช้คำว่าอะไรคะหัวมุมถนน
อันนี้ไม่รู้ค่ะสิ
อ่าคาโดะนะคะเดี๋ยวจำไว้เนาะมุมถนนเราจะใช้คำว่าคาโดะอันนี้แปลว่ามุมคาโดะโอะเขาเลี้ยวทิศไหนลูก
วิ่ง
อ่ามิกิมิกินี่คำว่าเลี้ยวค่ะ
เลี้ยวอืมไม่กี่นี่มากา มากาเตะเหรอ
อ่าいいですね曲がってくださいอ่ะอีกรอบหนึ่งสิแพรอิซึสึเมโนะ
อิซึสึเมโนะเอ่อคาโดโอะมินิมากาเตะคุดาไซ
โอเคいいですねฟุกคุงสุดท้ายแล้วลูกเราสถานที่เนี่ยมามามาใส่ตรงนี้แล้วก็บอกซิว่ามันอยู่ทิศไหน
อืมอ่าคินโกะ
อ่ากิงโค
ยังแป๊บนึงคินโกะคินโกะวะ
อ่ะ
เอ่อ
เราหันหน้าไปทางนี้กินโคต้องอยู่ทิศไหนเอออยู่ด้านไหนคะ
ด้านขวาด้านขวาครับ
ด้านขวาเหรอขวาคือด้านนี้นะถ้าขวาคือด้านนี้
ครับ
โคอยู่ด้านไหน
ด้านขวา
แดงด้านขวาอยู่
เออ
ฟุกเราต้องมองนะว่าเราเดินเลี้ยวเดินเลี้ยวไปทางนี้หน้าเราจะหันไปทางนี้ฉะนั้นกิงโคอยู่ด้านไหนของเรา
อ๋ออ๋อไม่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 ด้านซ้ายครับด้านซ้ายอ๋อ อ๋อ ด้านซ้ายครับ
ด้านซ้ายอ่ะด้านซ้ายคำศัพท์คือคำว่าอะไรคะ
ด้านซ้าย เอ่อ
นี่อะไร
อ่าฮิฮิตะ
อ่าฮิดาริลูกฮิดาริอ่ะฟุกคุงพูดอีกรอบหนึ่งซิกิงโคอะ
อาคินโควะฮิดาริอิอามาริ
อาริมาสุอีกรอบหนึ่งกิงโควะ
อามาริมา อ๋อโอเคโอเคกินโกวะอามาริ
ฮิดาริลูกอย่าลืมฮิดาริ
เอ้ย โอเคครับอ่ากิงโกวะฮิฮิดาริแล้วก็นินิอามาริมัส
นี่อาริมัสอีกรอบหนึ่งกิงโควะฮิดารินี่อาริมัส
โกวะฮิดารินิอาริมัส
โอเคอ่ะป้องซังขอบคุณสิคะ
どうもありがとうございました。
อ่าเก่งมากโอเคทีนี้นะคะข้อนี้เซนเซข้ามเลยได้ไหมอ่ะหรืออยากให้เฉลยถ้าเฉลยก็จะเรียกตอบเหมือนเดิมดูซิว่าเหลือกี่คน
ข้ามเลยก็ได้ค่ะ
ข้ามเลยก็ได้นะเพราะจริงๆแล้วมันก็คือคล้ายๆกันตรงไปเราจะเลี้ยวหรือจะลงไปอ่ะมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะบอกแบบไหนทีเนี้ยเราขอข้ามมาที่ข้อที่มันเป็นโจทย์อันนี้เลยนะคะอันเนี้ยน่ะจะให้เราอัดคลิปเนาะฉะนั้นเราสามารถให้เพื่อนเจขออธิบายตรงฮานาชิเตมิมาโชเลยแล้วกันเนาะเพราะคลิปเนี่ยให้ทำส่งเจแล้วส่งวันไหนอะพรุ่งนี้ปะใช่ไหมคะเออทีนี้เราก็มาดูว่า มันต้องพูดยังไงใช่ไหมคะ อันนี้เรายังจะเลือกสถานที่ได้อยู่ สมมติว่าเราเลือกเอาเป็น อุ้ยถ้าง่ายเลยก็คือเดพาร์โตเนี่ยเนาะ มันบอกได้ง่ายเลย แต่ว่าประโยคมันจะสั้นมากนะคะ ฉะนั้นเราก็ต้องตัดทอนบางอาจบางอย่างออกคุณเซขอเลือกข้อที่มันยาวขึ้นนิดนึงแล้วกันเนาะ เอาเป็นไปเบียวอิงแล้วกัน สมมติว่าไปเบียวอิงนะคะ อันนี้แบบฝึกหัดหรือทำคลิปเนี่ยเราเลือกได้ แต่ที่ตอนสอบเนี่ยมันจะให้สุ่ม ฉะนั้นทางที่ดีเราก็คือลองลองซ้อมพูดกับตัวเอง ถ้าเราแบบ เอ้ย ถ้าเราไปโคเองเนี่ย เราจะต้องพูดยังไง ลองซ้อมดูก่อนได้นะคะ เพราะถ้าเราเจอโจทย์เนี่ยเราจะได้ไม่แพนิคเนาะ ทีนี้ อ่า สมมติคุณเชเลือกเลือกเป็นเบียวอิง เราช่วยกันแต่งสิคะ ให้ใครดี โอ้ยมันมีหลายบรรทัดเลยอะ น่าจะเรียกได้ทั้งทุกคนเลยอะ <laughs> อ่ะ เอาเริ่มที่ เอ่อ กิติพัฒน์ไม่ยังเสียอยู่ใช่ไหม <laughs> ไม่ใช้ได้หรือยังอ่ะ อ่ะไม่เป็นไร
ไม่ผมก็เสียครับ
แหม ไม่เสียมันเปิดไม่ได้แล้วลูก
พูดได้เอง
<laughs> อ่ะโอเค งั้นให้ ให้ฟุกนะคะ เป็นคนแรกเนาะ ฟุก อ่ะฟุก ฟุกเป็นคนถามนะคะ ฟุก แล้วก็ต่อด้วย อันนี้ตอง แล้วก็ต่อด้วยบิว แพร ลูกศร ต้องเช็คก่อนว่ามีคน อ่า อ่า ลูกศรแล้วก็ นุกอยู่ไหมอ่ะ เดี๋ยวนุก นุกอันนี้แล้วกันนุก ก็นัทกมล ตูน ตูน สุดท้ายแล้วก็ ใคร ในการตองไปแล้ว มิว อ่ะ มิวขอบคุณ อ่ะ ครบ ครบไหมเหลือแค่กิติพัฒน์ตอนที่ไม่เสีย ใครแชทมาว่าไม่เสียปะเนี่ย นุกแอบเล่นเฟซ <laughs> นุก <laughs> นุกหนูต้องเรียมตอบในอันสุดท้ายนะ อ่ะ ฟุกลองดูสิคะ
ผมผมยังไม่พิมพ์อะไรเลย
ลองดูคำ คำศัพท์ คำศัพท์คำว่าโรงพยาบาลคือคำว่าอะไรคะ นุกลูกนุก
ครับ
ไม่ใช่นุกพูดผิด ฟลุก สระอู สระอูเหมือนกัน ฟลุกค่ะ ฟลุก อ่า โรงพยาบาลเราได้ไหมคะ คือคำว่าอะไรลูก โรงพยาบาล
ผมเมื่อกี้ผมเพิ่งมาครับ
เบียวอะไรลูกเบียวอะไรนะ เบียวอะไรลูก เซใบให้ขนาดนี้เบียวอะไรคะ แปลว่าโรงพยาบาลเบียว
เบียว เบียว คุอะไรวะ
เบียว เบียวอะไร
โอเค เบียวอะไรวะ
อ่าไม่เป็นไร เบียวอิง ฟุก ฟุกสั่งลงเป็นเอ
อ๋อเออว่ะ
ซีแล้วฟุกทางถาม ถาม ถามตองให้ตองตอบ
อ๋อพูดเลยเหรอครับ
ใช่พูดเลยลูก
เมื่อกี้ อ่าすみませんกา
ไม่มีเออมีกะเซคำกะหายไปถูกแล้วมีกะถูกแล้วลูก
เอ้ย
เซพิมพ์ตก
すみませんすみませんか病院病院はどこですか
อ่าตองค่ะลูกเอาบิวอิงลงมาสิ
病院ですか
อือหือ
このอะ
มิจิลูก
อ๋อ この道をま、ますไอ้ยมัสึกุ มัสึคุ อิเตะ
อ่ามาสกุอิกเตะอ่าบิวทีเนี้ยตองบอกว่าตรงไปแล้วอ่ะหนูจะให้เขาตรงหนูจะหนูจะเลี้ยวที่ไหนดีหนูจะเลี้ยวอันแรกไหมหรือจะเลี้ยวอันที่สองเราเลือกสิ
อันอันที่สองครับ
อ่าอันที่สองอันที่สองว่าไงคะ
เอ่อ
ตา
ฟุตาเมะ
ฟุตาซึเมะลูก
อ๋อฟุตาสึเมะ ฟุตาสึเมะโนะ คาโดโอะ
ที่ไหน มิกิอ่าเก่งมากมิกินี่
มิกินิมากาเตะกุดาไซ
อ่าโอเค อ่าแพรจ้างทวนประโยคสิ
ふたつめの角を右ですね。เออ右、右ですね。
อืมโอเคเก่งมากอ่าต่อเลยค่ะลูกศร
はい、それから
โซเลค่าไหลยังไง
まっすぐ行って。
อ่าเก่งมากตรงไป มาซึกุ อิกเตะมีอะไรต่อไหม ลงไปแล้วยังไงต่อ
อืม ต่อไปนี่
จริงเราใส่เราใส่จำนวนเอ้ยไม่ใช่สิเราใส่ระยะได้นะลูกเพราะมันตรงไปค่อนข้างไกลถูกไหมเราก็คร่าวๆกะประมาณแบบห้าร้อยเมตรนะ เราใส่เข้าไปก็ได้นะมันจะได้ดูเป็นแบบเออไม่ใช่แค่ตรงไปเดียวตรงไปมันดูไม่สิ้นสุดเนาะ <laughs> ฉะนั้นเราใส่ระยะไปก็ได้อ่าเราใส่ระยะเข้าไปข้างหน้าก่อนได้ลูกศร อ่าสมมุติใส่ระยะเข้าไปจะพูดว่าอะไรคะ
ごひゃくメートル
เมตร
メートル อะไร 行ってください。
อ่าโอเคทีนี้ตูนลูก
เอ่อ病院は
อ่า 病院は
左にあります。
อ่าเก่งมาก 病院จะอยู่ด้านซ้ายนะคะ 左にありますนุกลูก เอาคำว่านี้ลงมา เมื่อกี้ตูนบอกแล้วว่าอยู่ฮิดาริ
เอาไอ้ครับฮิดาริเดสเดสเนะเอ่อโดโมอาริกาโตโกไซมัชิตะ
อ่าฮิดาริเนี่ย อ่ามิวลูก
เก่งครับ
いいえ、どういたしまして。
โอเค อ่ะเซเซไว้ให้เราเนาะ ทีเนี้ยเราลองไปแต่งเป็นของตัวเอง หรือจะเอา pattern นี้ก็ได้ แล้วเราก็ไปสนทนาจับคู่กับเพื่อน หรืออาจจะสนทนาคนเดียวก็ได้ แต่ว่าก็คือเปลี่ยนบริบทนิดนึงเนาะ คนหนึงเป็นคนถามทาง คนหนึงบอกทาง แล้วก็ถ้าในคลิปเราเป็นไปได้ก็บอกเซนเซนิดนึงว่าเอาสถานที่ไหนเราก็วงไว้ก็ได้ค่ะว่าเนี่ยเราเลือกที่นี่นะ หรือเราเลือกตรงนี้นะ หรือเราเลือกตรงนี้นะคะ เพราะว่าอ่าไม่แน่ใจว่าในหนังสือเนาะมันน่าจะประมาณนี้แหละ ไม่น่ามีเกินนี้หรือมีมากกว่านี้ไหมเจขอดูกันนะปึ๊บถ้าหน้าถัดไป
れい。
อันนี้ตัวอย่างนะคะ
すみません。
อ่ะจริงๆเอาตรงนี้ก็ได้นะ ถ้าไม่เอาเอาโจทย์หน้าเมื่อกี้เนี่ยเอาหน้านี้ได้ เพราะสถานที่มันจะมีเยอะขึ้น แล้วมันก็คือโจทย์ที่เซใช้ใช้เป็นข้อสอบด้วยนะ จริงๆมีเซให้ให้เขาเรียกว่าอะไรให้ทำให้เป็นกี่ week อะอุ้ยมันเป็นสาม week อ๋อเซมีสองอัน ฉะนั้นใครที่สอบ week แรกๆเนี่ยก็จะเป็นหน้านี้ แต่ถ้าใครไปสอบ week ถัดไปเซจะใช้หน้านี้ ฉะนั้นใครที่สอบในอาทิตย์ที่เซเซเซลืม stop พอละประมาณนี้เอ้ยจริงๆอัดต่อไปก็ได้นะไม่เป็นไร <laughs> นะคะฉะนั้นใครที่สอบในวันแรกๆเนี่ยก็คือใช้หน้านี้ได้เลยนะคะอันนี้เป็น pattern ของวันแรก แต่ทีเนี้ยอาทิตย์ต่อมาใครสอบเก็บตกเนี่ยเซนเซจะให้ใช้ pattern นี้ละ ฉะนั้นก็อยากได้ pattern ไหนก็สอบตามนั้นนะคะ ซึ่งจริงๆมันก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะเซนเซแค่ย้ายเขาเรียกอะไรย้ายตำแหน่งของสถานที่ให้ไปอยู่อีกที่หนึ่งเฉยๆเนาะเราสามารถใช้รูปนี้เป็นรูปที่ไว้ทำคลิปได้ สมมุติว่าเอ่อถ้าเซไม่มี pattern ให้พูดได้ไหมเนี่ย <laughs> ได้ไหมอะลองดูไหมให้
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
ไม่ได้คำ <laughs> ทำไมรีบเลย เอาง่ายๆดูอาลองดูง่ายๆเอาโฮเทโลเซถามใครดีนะ ถามตูนอ่ะเห็นชื่อตูนขึ้นมาก่อน รัฐกมลโฮเทรุวะโดโคเดสกะすみませんかホテルはどこですかหนูต้องบอกสิหนูจะไปยังไงดี
ホテルですか
อือหือ
เอ่อ
ตรงไปก่อนว่าไง
มัตสึกุ มัตสึกุนิ
อ่ามาสึกุอิเตะแล้วทีนี้ทำไงต่อหนูจะหนูจะเลี้ยวเลยไหมหรือจะตรงไปแล้วก็อ้อมเอา
เลี้ยวเลยค่ะ
แกล้งแกล้ง
เลี้ยวเลยค่ะ
เลี้ยวเลยอ่ะเลี้ยวด้านไหนลูก
ฮิดาริ นิ
อ่า
มากาเตะ
ฮิดาริมากาเตะคุดาไซอ่าเลี้ยวแล้วต่อไงต่อเดินตรงไปใช่ไหมคะ
ได้ค่ะมิกาเตะ
อ่า มางาเตะแล้วก็
แล้วก็ เลี้ยวขวา
มันเลี้ยวขวามันก็จะเข้าไปตรงนี้สิลูกเราต้องบอกอะไรคะเพราะ
มา เดินเดินตรงไปอีก
อ่าตรงไปว่าไง
มัตสึกุ นิ
มาสึกุอิเตะใช่ไหมอ่ามาสึกุอิเตะตรงไปทีนี้อยู่ตรงนี้ละเขาอยู่ตรงนี้ละทำไงต่อคะ
เลี้ยวขวา
อ่าเลี้ยวขวาว่าไง
มิกินิมากาเตะ
มีขีดไงมางาเตะมีอะไรต่อไหม
ホテルはเอ่อ มิกิ นิあります
อ่าเมื่อกี้มาร์กมนจบด้วยคำว่ามิกินิมิงาเตะถ้าเราไม่มีอะไรต่อเราใช้เตะคุดาไซได้เลยมางาเตะคุดาไซนะคะเราก็ค่อยบอกว่าโฮเทหรือว่าอ่ามิกิใช่ไหมคะมิกินิอาริมัสประมาณนี้ได้เลยจริงๆเซไม่ได้เอาแบบว่าต้องพูดตาม
อ๋อ
pattern ในหน้าเมื่อกี้แบบเป๊ะๆไหนดูซิในหน้าเมื่อกี้แบบ pattern มันมันแบบสำหรับคนที่แบบจะบอกละเอียดเนาะเพราะว่าตอนนั้นพี่มหกปีที่แล้วที่สอบนะแกล้งเพื่อน คือแบบว่าสมมติว่าเซบอกให้ไปที่เนี่ยกว่าจะถึงตรงนี้นะพี่เขาอ้อมอย่างนี้เลยอะ อ้อมอย่างเงี้ย อ้อมยังไงก็ไม่รู้อะแล้วก็วนแล้วก็อย่างเงี้ย คือเพื่อนที่ทวนประโยคคือแบบเอาจนงงอะ นะคะเราเราสามารถเราสามารถดีไซน์ได้ว่าเราจะแบบว่าบอกเส้นทางยังไงนะคะเราอาจจะแบบ general แบบบอกปกติหรือเราจะซับซ้อนนิดนึงจะไปซูเปอร์ใช่ไหมวนสักหนึ่งรอบก่อนอ่ะวนสักหนึ่งรอบแล้วค่อยกลับมาก็ได้เนาะเราแต่เราแต่นะคะ ทีนี้ สอบเนี่ย เซนเซ เซนเซจะสอบคู่เองฉะนั้นเราเป็นคนถาม เนาะเราเป็นคนถามเซนเซเป็นคนทวนให้ฉะนั้นแค่แค่เราแบบว่าโอเคบอกเส้นทางให้เซนเซเข้าใจได้ก็คือได้แค่ไหนเพราะว่าถ้ามารอกันแบบต้องคู่คนนี้คนนี้มันมันมันอาจจะแบบว่าจับคู่ได้ไม่พอดีหรือ เราจะได้ไม่ต้องแบบว่ารอกันฉะนั้นสอบก็คือแยกได้ค่ะสอบก็คือสอบกับเซนเซได้เลยเซนเซจะเป็นคู่ให้ฉะนั้นสอบก็คือไม่ต้องสลับบทบาทเนาะเราก็เป็นคนบอกทางเซนเซเป็นคนทวนให้เนาะแบบนี้แล้วกันนะคะจะได้ไม่ต้องสลับกันส่วน คลิปเนาะอย่างที่บอกคือคลิปเนี่ยสลับกันได้หมายถึงว่ามีมีคู่มาถามมาคุยได้หรือเราจะเป็นคนเดียวก็ได้เหมือนกันนะคะทีนี้มีอะไรมีมีใครมีสงสัยเรื่องงานหรือเรื่องสอบไหมคะ
ไม่มีค่ะ
คนอื่นมีใครสงสัยไหมเอ่ยถ้าไม่มีเซจะปล่อยแล้วนะคะ
สอบวันไหนครับ
จบปิดจบปิดจบ
จบเลยจบเลยจบเลยโอเควันนี้จบจบเลยจบเร็วนิดนึงนะคะ
สอบวันไหนครับ
เดี๋ยวเซจะอัพรูปให้อีกทีหนึ่งนะคะ
ครับสวัสดีครับฝัน
อ้าว
ขอบคุณ
ดีครับ
โอเคจ้า
ค่ะ
สวัสดี